มนุษย์วันนี้ไม่ต่างอะไรจากพระเจ้าแล้วนะครับ เราปลุกหมาป่าโบราณให้ฟื้นคืนชีพ หาทางย้อนนาฬิกาแห่งความชรา และทดลองย้ายการเกิดออกจากครรภ์มนุษย์ไปสู่เครื่องจักร สำรวจการใช้เทคโนโลยีล้มล้างกฎเกณฑ์ดั้งเดิมของธรรมชาติ ที่กำลังพามนุษย์ไปสู่ศักราชใหม่ ซึ่งอาจเป็นได้ทั้งรุ่งอรุณแห่งความหวัง และหายนะที่คาดไม่ถึง ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ติดตามได้ในรายการ Key Message ครับพระเจ้าตายแล้วคำประกาศอันโด่งดังของฟรีดริช นีทเชอร์ นักปรัชญาในศตวรรษที่ 19 ไม่ได้หมายความตามตัวอักษรนะครับ หากแต่เป็นสัญลักษณ์ของการล่มสลายของโลกใบเก่า ที่เคยมีพระเจ้าเป็นศูนย์กลาง ตลอดหลายแสนปีของโฮโมเซเปียนเราเคยเป็นเพียงสิ่งมีชีวิตที่อยู่ภายใต้กฎเหล็ก 4 ข้อของธรรมชาติครับ นั่นคือเกิด แก่ เจ็บ และตาย นี่คือสัจธรรมที่เราทำได้เพียงยอมรับ วัฒนธรรมศาสนาและปรัชญาทั้งหมดที่เราสร้างขึ้น ก็เพื่อปลอบประโลมจิตใจให้รับมือกับความจริงอันน่าหวาดหวั่นนี้ มนุษย์อธิบายโรคด้วยคำสาปมองความตายว่าเป็นพระประสงค์ และตีความจักรวาลว่าเกิดจากการสร้าง แต่เมื่อมีการปฏิวัติวิทยาศาสตร์มาถึง แสงสว่างจากเหตุผลก็เริ่มขับไล่เงาแห่งศรัทธาออกไปครับ กล้องโทรทัศน์ของกาลิเลโอเผยให้เห็นว่าโลกไม่ใช่ศูนย์กลางของจักรวาล กฎของนิวตันอธิบายการเคลื่อนไหวของดวงดาวว่าเป็นปรากฏการณ์ทางฟิสิกส์ที่คำนวณได้ และทฤษฎีวิวัฒนาการของดาร์วินก็แสดงให้เห็นว่าชีวิตสามารถก่อกำเนิดขึ้นได้ โดยไม่จำเป็นต้องมีผู้สร้าง บทบาทของพระเจ้าในฐานะผู้ให้ความหมายและผู้ควบคุมสรรพสิ่ง จึงตายลงครับ และเปิดอิสรภาพให้เราเขียนนิยามตัวเองใหม่ นั่นทำให้โฮโมเซเปียนหรือว่ามนุษย์ผู้ชาญฉลาด เริ่มต้นภารกิจสุดทะเยอทะยานครับ อัปเกรดตัวเองให้กลายไปเป็นโฮโมเดอุส มนุษย์ผู้เป็นพระเจ้าที่มีอำนาจสูงสุดเหนือทุกสิ่ง นี่คือแนวคิดอันโด่งดังของยูวัล โนอาห์ เฮรารีนักประวัติศาสตร์ผู้เขียนหนังสือถึงเรื่องนี้ หลายศตวรรษที่ผ่านมามนุษย์ใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์เพื่อเข้าควบคุมโลกภายนอก เราเริ่มเอาชนะโรคระบาด ความอดอยากและภัยธรรมชาติได้ในระดับที่ไม่เคยมีมาก่อนครับ และในศตวรรษที่ 21 เรากำลังก้าวสู่ขั้นสุดท้ายที่น่าพรั่นพรึงที่สุด โดยการใช้พลังนั้นเพื่อควบคุมโลกภายใน ท้าทายกฎเหล็กของธรรมชาติที่คิดมาตลอดครับว่าเป็นชะตากรรมที่ไม่อาจจะหลีกเลี่ยงได้ สำหรับคนยุคก่อนการให้กำเนิดเป็นของขวัญจากพระเจ้านะครับที่มาพร้อมกับความเสี่ยงความเจ็บปวดและความไม่แน่นอนแต่เทคโนโลยีทุกวันนี้มันก้าวหน้าระดับที่ทารกสามารถเติบโตได้โดยไม่ต้องอยู่ในครรภ์แม่แล้วครับ ช่วงที่ผ่านมาหลายคนอาจจะเห็นข่าวหุ่นยนต์จากจีนที่สามารถตั้งครรภ์แทนมนุษย์ได้ด้วยเทคโนโลยีมดลูกเทียมและ AI ขั้นสูงแต่ทว่าเมื่อสืบลึกลงไปบริษัทและบุคคลที่อ้างถึงในข่าวกลับไม่มีตัวตนอยู่จริงนะครับรวมถึงไม่มีหลักฐานการวิจัยอะไรเลยเกี่ยวกับเรื่องนี้ แม้หุ่นยนต์ตั้งครรภ์จะถูกพิสูจน์แล้วว่าเป็นข่าวปลอมนะครับแต่ว่าเทคโนโลยีมดลูกเทียมไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันเสียทีเดียวนะครับเพราะว่านักวิจัยที่โรงพยาบาลเด็กฟิลาเดลเฟียกำลังพัฒนาสิ่งนี้อยู่โดยตั้งชื่อมันว่า X10 X10 เป็นอุปกรณ์เลียนแบบสภาพครรภ์ของมนุษย์เพื่อช่วยให้เด็กคลอดก่อนกำหนดมากๆหรืออายุครรภ์ประมาณ 23-28 สัปดาห์สามารถมีชีวิตจนพ้นช่วงอันตรายได้ ตัวอุปกรณ์หลักก็คือถุงชีวภาพที่ภายในบรรจุน้ำคร่ำสังเคราะห์เอาไว้ครับสายสะดือจะถูกเชื่อมต่อเข้ากับเครื่องแลกเปลี่ยนออกซิเจนและคาร์บอนไดออกไซด์ภายในถุงนี้ทารกจะได้รับการปกป้องจากปัจจัยภายนอกที่เป็นอันตรายไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิความดันแสงและการติดเชื้อ ปัจจุบัน X10 ได้ผ่านการทดสอบกับลูกแกะมากถึง300ตัวแล้วครับผลลัพธ์ก็ถือน่าประทับใจลูกแกะสามารถอยู่ในถุงน้ำคร่ำจำลองได้ถึง 3-4 สัปดาห์และยังเติบโตได้ใกล้เคียงกับการอยู่ในครรภ์จริง ความสำเร็จนี้ทำให้ทีมนักวิจัยมีแผนเริ่มทดลองกับมนุษย์ในอนาคตอันใกล้ แต่ทีมนักวิจัยย้ำเสมอครับว่าเป้าหมายหลักของ X10 คือการทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมเพื่อให้ทารกที่คลอดก่อนกำหนดมีเวลาพัฒนาอวัยวะสำคัญให้สมบูรณ์ก่อนจะออกมาเผชิญกับโลกภายนอกแต่ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อช่วยเด็กอายุครรภ์ต่ำกว่า 23 สัปดาห์เพราะว่าถือเป็นขีดจำกัดความสามารถของเทคโนโลยีการแพทย์ในปัจจุบันครับ และที่สำคัญ X10 ไม่ใช่เทคโนโลยีสำหรับสร้างชีวิตตั้งแต่ปฏิสนธิเหมือนกับแนวคิดหุ่นยนต์ตั้งครรภ์ การหยุดยั้งความชราเป็นหนึ่งในความใฝ่ฝันอันเก่าแก่ยาวนานที่สุดของมนุษยชาตินะครับแต่ไม่มีช่วงเวลาใดที่เราขยับเข้าใกล้เป้าหมายได้เท่ากับช่วงเวลานี้อีกแล้วครับ ด้วยเทคโนโลยี cellular reprogramming หรือว่ากระบวนการเปลี่ยนสภาพของเซลล์หนึ่งไปเป็นอีกเซลล์หนึ่งความชราถูกนิยามใหม่ครับจากชะตากรรมที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ปัจจุบันความชรากลายเป็นแค่บั๊กในร่างกายที่อาจจะเขียนโค้ดแก้ไขได้ครับ ย้อนกลับไปเมื่อปี 2006 ดร.ชินยะ ยามานากะ นักวิทยาศาสตร์ชาวญี่ปุ่น ค้นพบครับว่าแค่ยีน 4 ตัวก็สามารถเปลี่ยนสภาพเซลล์ชรา ให้กลับไปเป็นเซลล์หนุ่มสาวได้อีกครั้ง การค้นพบนี้ไม่ใช่เพียงเขย่าวงการชีววิทยานะครับ แต่ว่ามันยังปลุกจินตนาการใหม่เกี่ยวกับการเอาชนะความชรา และทำให้ยามานากะคว้ารางวัลโนเบลเมื่อปี 2012 ยีนทั้ง 4 ตัวนี้ถูกเรียกสืบต่อมาครับว่ายามานากะ factor ในการทดลองของ Salk Institute เมื่อปี 2016 นะครับ นักวิจัยฉีดยามานากะ factor เข้าไปในหนูที่ถูกดัดแปลงพันธุกรรม ให้แก่เร็วกว่าปกติ ปรากฏว่าหนูเหล่านี้มีชีวิตยืนยาวขึ้นประมาณ 30% ครับ และจากนั้นเงินทุนจากบริษัทยักษ์ใหญ่และมหาเศรษฐี เทคโนโลยีก็หลั่งไหลเข้าสู่สนามวิจัยนี้อย่างไม่หยุดยั้ง แต่ความฝันในการรีเซ็ตอายุของเซลล์มันก็ไม่ได้ราบรื่นเสมอไปครับ เพราะว่าในอีกการทดลองหนึ่งซึ่งใช้ยามานากะ factor รีเซ็ตเซลล์ให้กลายเป็นเซลล์ต้นกำเนิดที่พร้อมจะกลายเป็นเซลล์อะไรก็ได้ สิ่งที่ออกมากลับกลายเป็นเทราโตมาหรือว่าเนื้องอกประหลาดที่น่าสยดสยองแทน ลองนึกถึงภาพฟันที่งอกขึ้นในกระดูกเชิงกรานหรือว่ากระดูกที่เติบโตในลูกตาสิครับ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นครับ ที่เลวร้ายกว่านั้นคือในการทดลองกับหนูที่แข็งแรงดี หนูจำนวนมากตายในเพียงไม่กี่สัปดาห์หลังจากนั้นครับ เพราะว่าร่างกายเต็มไปด้วยเนื้องอกและมะเร็งกระจายไปทั่ว นี่เป็นสัญญาณเตือนสำคัญเลยครับว่าการย้อนวัยแบบสุดขั้วอันตรายเกินไปสำหรับการนำไปใช้จริง แทนที่จะรีเซ็ตเซลล์จนถอยกลับไปเป็นเซลล์ต้นกำเนิด จึงเกิดแนวทางใหม่ที่เรียกกันว่าการปรับเปลี่ยนเซลล์ใหม่บางส่วนหรือว่า Partial Reprogramming ครับ ให้เซลล์ยังคงตัวตนได้เดิมเอาไว้ แต่ว่าอ่อนเยาว์ลงหรือว่าทำงานได้ดีขึ้น ซึ่งการทดลองของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดใช้แนวทางนี้กับหนูตาบอดจากเส้นประสาทตาเสียหาย แล้วก็พบครับว่าช่วยฟื้นฟูการมองเห็นได้จริง โดยไม่ก่อให้เกิดเนื้องอกตามมา บริษัทสตาร์ทอัพ Light Bioscience รีบนำเทคโนโลยีนี้ไปต่อยอดทันทีครับ และเมื่อทดลองกับลิงที่มีเส้นประสาทสายตาเสื่อม ก็สามารถฟื้นฟูการมองเห็นบางส่วนได้สำเร็จ โดยไม่พบเนื้องอกหรือว่าผลข้างเคียงอื่นๆ ซึ่งปัจจุบันบริษัทกำลังหารือกับองค์การอาหารและยา หรือว่า FDA ของสหรัฐ เพื่อขอเริ่มการทดลองในมนุษย์เป็นครั้งแรกครับ แม้จะมีความคืบหน้าเรื่อยๆ แต่ผู้เชี่ยวชาญบางส่วนก็ยังกังวลครับว่ามีความเสี่ยงที่จะตามมาเพราะว่าเซลล์ที่ถูกกระตุ้นให้ย้อนวัย ย่อมมีแนวโน้มแบ่งตัวเร็วขึ้น และนั่นเป็นพฤติกรรมเดียวกับเซลล์มะเร็งครับ วันนี้ Cellular Reprogramming จึงยังอยู่พื้นที่สีเทาๆ ระหว่างการเป็นกุญแจไขไปสู่ความเป็นอมตะกับความเสี่ยงที่น่าสะพรึงกลัว ในบรรดาสิ่งมีชีวิตกว่า 5,000 ล้านชนิดที่เคยอาศัยอยู่บนโลกใบนี้ 99.9% ได้สูญพันธุ์ไปแล้วครับ การสูญพันธุ์จึงเปรียบเหมือนปลายทางสุดท้ายของการวิวัฒนาการ สิ่งมีชีวิตไหนปรับตัวไม่ได้ ก็ต้องพบกับจุดจบด้วยการหายไปตลอดกาล แต่ช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาครับ ข่าวใหญ่ที่สร้างความฮือฮาไปทั่วโลกกลับหักล้างหลักการข้อนั้นไปแล้วครับ
You made a fucking dire wolf.
Our incredible team made 3 direwolves so far.
เมื่อหมาป่าไดวูฟสัตว์นักล่าโบราณที่หายสาบสูญไปจากยุคน้ำแข็งกว่า 12,500 ปีก่อน ได้กลับหวนคืนสู่ผืนโลกอีกครั้งหนึ่ง ในฐานะสิ่งมีชีวิตสูญพันธุ์ตัวแรกในประวัติศาสตร์ที่ฟื้นคืนชีพได้สำเร็จ เบื้องหลังการปฏิวัตินี้คือบริษัทเทคโนโลยีชีวภาพที่ชื่อว่า Colossal Bioscience จากสหรัฐอเมริกา พวกเขาสร้างลูกหมาป่าไดวูฟได้ 3 ตัว ผ่านการสกัด DNA โบราณจากฟอสซิล 2 ชิ้นที่อายุหลายหมื่นปี หลังจากถอดรหัสพันธุกรรมของไดวูฟจนสมบูรณ์ครับ ทีมวิจัยได้นำไปเปรียบเทียบกับเครือญาติที่ยังมีชีวิตอยู่ แล้วพบว่ามันมี DNA เหมือนกับหมาป่าสีเทาถึง 99.5% จากนั้นจึงเข้าสู่ขั้นตอนของการตัดต่อยีน โดยทำการแก้ไขพันธุกรรมของเซลล์หมาป่าสีเทาเพียง 20 จุด ในยีน 14 ตัวครับ เพื่อให้มีลักษณะทางพันธุกรรมเหมือนไดวูฟให้ได้มากที่สุด และขั้นตอนสุดท้ายก็คือการโคลนนิ่งนำนิวเคลียสที่ตัดต่อเสร็จสมบูรณ์แล้วของเซลล์หมาป่าสีเทา ไปใส่ในไข่ของสุนัขบ้านที่เอานิวเคลียสเดิมออกไป เพื่อสร้างตัวอ่อนและกำเนิดไดวูฟขึ้นมาใหม่ แม้จะเป็นการแก้ไขเพียงเล็กน้อย แต่มันกลับสร้างความแตกต่างอย่างมากมายครับ จากหมาป่าสีเทาธรรมดากลายเป็นหมาป่าที่มีขนหนาและยาวกว่า ตัวใหญ่ขึ้น ศีรษะกว้าง กรามและฟันแข็งแรง ขาเต็มไปด้วยกล้ามเนื้อ และเสียงหอนที่เป็นเอกลักษณ์ คุณลักษณะทั้งหมดที่ทำให้ไดวูฟเคยเป็นนักล่าผู้น่าเกรงขามแห่งทวีปอเมริกาเหนือ ที่สำคัญครับหมาป่าไดวูฟไม่ใช่สัตว์สูญพันธุ์ชนิดเดียวที่บริษัท Colossal Bioscience ต้องการนำกลับมาครับ พวกเขายังมีเป้าหมายที่จะชุบชีวิตช้างแมมมอธขนยาว นกโดโด และไทลาซีน หรือที่รู้จักกันในชื่อของเสือแทสเมเนีย โดยก่อนหน้านี้ไม่นานครับ บริษัทก็เพิ่งประกาศว่าประสบความสำเร็จในการคัดลอก DNA ของช้างแมมมอธเพื่อสร้างหนูขนปุยหรือว่า Woolly Mammoth ที่มีลักษณะพิเศษเหมือนกับแมมมอธ ก็คือมีขนยาวสีทอง และมีระบบเผาผลาญไขมันที่ทำงานได้ดีเป็นพิเศษ ทั้งหมดนี้ไม่ได้เป็นแค่การโชว์ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์เท่านั้นครับ บริษัท Colossal Bioscience มองว่าตลอดเส้นทางประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ เราเป็นต้นเหตุที่ทำให้สิ่งมีชีวิตสายพันธุ์อื่นๆ ล่มสลายหายไป แต่เทคโนโลยีพันธุวิศวกรรมที่ใช้ชุบชีวิตสัตว์สูญพันธุ์นั้น มันสามารถนำมาประยุกต์ใช้เพื่อป้องกันไม่ให้สัตว์ใกล้สูญพันธุ์ในปัจจุบันต้องหายไปด้วยเช่นกัน ความรู้ที่ได้จากการฟื้นคืนชีพช้างแมมมอธอาจช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ สร้างช้างสายพันธุ์ใหม่ที่แข็งแกร่ง และทนต่อภาวะโลกร้อนได้ดีขึ้น ในขณะที่การนำไทลาซีนกลับมาก็ช่วยให้เราเรียนรู้วิธีอนุรักษ์ สัตว์มีกระเป๋าหน้าท้องที่มีสายเลือดใกล้ชิดกัน และในทำนองเดียวกันครับ เทคนิคจากการฟื้นคืนชีพหมาป่าไดวูฟก็สามารถนำไปใช้ช่วยเหลือหมาป่าแดงที่กำลังใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่งในปัจจุบันได้ เมื่อเรานำความสำเร็จในการชุบชีวิตหมาป่าไดวูฟ ความหวังจากมดลูกเทียม และความฝันที่จะยืดอายุไขมาวางเรียงกัน เราจะเห็นภาพที่ใหญ่กว่าแค่ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ แต่นี่คือภาพของการข้ามเส้นแบ่ง จากโฮโมเซเปียนไปสู่โฮโมดิอุสอย่างชัดเจนครับ มนุษย์ไม่เพียงแค่เข้าใจธรรมชาติ แต่มนุษย์เริ่มสร้างธรรมชาติขึ้นใหม่ เพื่อกำหนดชะตากรรมของตัวเองและสิ่งมีชีวิตอื่น ซึ่งเรามองว่าเรื่องนี้เป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษยชาติครับ หรือจะมองว่าเป็นการเล่นกับไฟที่อันตรายที่สุดก็มองได้เช่นกัน ประวัติศาสตร์สอนเราซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับว่า มนุษย์มักใช้พลังใหม่อย่างประมาท ตั้งแต่ระเบิดนิวเคลียร์ที่เผาทำลายเมือง ไปจนถึงการสร้างความเสียหายใหญ่หลวงต่อสิ่งแวดล้อม และนี่อาจเป็นอีกครั้งที่การแทรกแซงธรรมชาติของมนุษย์นำไปสู่ผลลัพธ์ที่คาดไม่ถึง เทคโนโลยีพันธุวิศวกรรมที่ใช้ในการคืนชีพสัตว์สูญพันธุ์ยังถือว่าใหม่และเปราะบางมากนะครับ โดยเฉพาะขั้นตอนการจัดการกับ DNA โบราณ เนื่องจากตัวอย่าง DNA ที่ได้มามักจะเสียหายปนเปื้อน และการสกัดมันออกมาจากฟอสซิล ก็ยิ่งสร้างความเสียหายมากขึ้นไปอีก เรื่องราวของแพะภูเขาบูคาโด อุทาหรณ์ที่เจ็บปวดที่สุดในปี 2003 นักวิทยาศาสตร์พยายามโคลนนิ่งโดยใช้ DNA จากแพะภูเขาบูคาโดตัวสุดท้ายที่แช่แข็งไว้ครับ แล้วก็ใส่เข้าไปในไข่ของแพะบ้านหลายสิบตัว ตัวที่สามารถตั้งท้องได้แท้งเกือบทั้งหมด มีลูกแพะแค่ตัวเดียวที่คลอดออกมาสำเร็จ แต่มันเกิดมาพร้อมกับปอดที่ผิดรูปอย่างรุนแรง และมีชีวิตอยู่ได้เพียงแค่ 10 นาทีก่อนที่มันจะตายลง ทำให้บูคาโดกลายเป็นสัตว์สายพันธุ์เดียวในประวัติศาสตร์ที่สูญพันธุ์ถึง 2 ครั้งครับ นอกจากความยากทางวิทยาศาสตร์ ยังมีข้อโต้แย้งทางจริยธรรมด้วยครับว่า หากสัตว์ถูกคืนชีพขึ้นมาในโลกที่ถิ่นอาศัยเดิมมันหายไปแล้ว เราจะนำพวกมันไปอยู่ที่ไหน หรือจะท้ายที่สุดจะเป็นเพียงแค่สัตว์ในสวนสัตว์ และการดัดแปลงพันธุกรรมเช่นนี้ จะทำให้สัตว์ต้องทนทุกข์กับผลข้างเคียงที่เราไม่คาดคิดหรือเปล่า เทคโนโลยีมดลูกเทียมก็เช่นกันครับ แม้จะถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อช่วยชีวิตทารกคลอดก่อนกำหนด แต่มันก็เต็มไปด้วยคำถามที่ซับซ้อน วาดิส วาลิสกี้ นักจริยศาสตร์จาก Hastings Center ชวนคิดครับว่าจะเป็นอย่างไรครับถ้าเทคโนโลยีมดลูกเทียมถูกนำไปใช้เกินขอบเขตที่ตั้งใจไว้ เช่นหากผู้หญิงต้องการยุติการตั้งครรภ์ในช่วง 21-22 สัปดาห์ เพราะเธอไม่ต้องการเป็นแม่และไม่ต้องการให้เด็กคนนี้เกิดมา นี่เป็นสิทธิ์ที่กฎหมายในปัจจุบันรับรอง แต่อนาคตหากโรงพยาบาลบอกว่า เราเคารพสิทธิ์ในการเอาตัวอ่อนออกจากร่างกายของคุณ แต่เราจะนำตัวอ่อนนี้ไปเลี้ยงต่อในมดลูกเทียม ความขัดแย้งใหญ่จะโผล่ขึ้นมาทันทีครับ เพราะต้องตีความกันใหม่ครับว่าสิทธิ์ในการทำแท้งเป็นแค่สิทธิ์ที่จะควบคุมร่างกาย ก็คือเอาตัวอ่อนออกไป หรือเป็นสิทธิ์ที่จะตัดสินใจว่าชีวิตใหม่นี้ไม่ควรเกิดขึ้นมาเลย เห็นไหมครับว่าคำถามจึงไม่ได้หยุดอยู่แค่เรื่องการแพทย์เท่านั้นครับ แต่มันขยายไปถึงประเด็นพื้นฐานที่ว่าอะไรคือตัวอ่อน อะไรคือทารกแรกเกิด อะไรคือการเกิด และเมื่อไหร่จะเรียกว่าสิ่งมีชีวิต ซึ่งเกี่ยวพันโดยตรงกับกฎหมายและสิทธิมนุษยชน ที่หากเราไม่เริ่มพูดคุยกันตั้งแต่ตอนนี้ รู้ตัวอีกทีเทคโนโลยีก็อาจจะไปไกลเกินกว่าที่สังคมจะตามทัน แม้แต่การชะลอวัยเองก็อาจจะเป็นฝันร้ายที่สุดของความเท่าเทียมได้เหมือนกันนะครับ เพราะมีโอกาสสูงที่เทคโนโลยีเหล่านี้จะราคาแพงจนแค่คนรวยหรือประเทศพัฒนาแล้วเท่านั้นที่จะเข้าถึงได้ คนบางกลุ่มมีสุขภาพและโอกาสทางเศรษฐกิจที่ยืนยาว ขณะที่คนส่วนใหญ่ยังคงเผชิญกับโรคพื้นฐาน และความโรยราตามปกติ นี่คือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่นักวิชาการบางคนเรียกว่าช่องว่างแห่งอายุขัย แต่สิ่งที่น่ากังวลยิ่งกว่านั้นก็คือการตัดต่อยีนที่ส่งต่อไปยังลูกหลานได้ครับ หรือว่า germline editing วิธีการนี้แตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากการแก้ไขยีนเฉพาะบุคคลหรือว่า somatic editing ซึ่งเปรียบเหมือนการรักษาที่จบลงในรุ่นเรา แต่ germline editing นั้นเปรียบได้กับการเข้าไปแก้ไขพิมพ์เขียวของตระกูล การเปลี่ยนแปลงใด ๆ ที่จะเกิดขึ้นจะไม่จบลงที่เราครับแต่จะถูกฝังลึกลงในรหัสพันธุกรรม แล้วก็ส่งต่อเป็นมรดกให้กับลูก ให้กับหลาน และทุกๆคนในสายเลือดของเราตลอดไป ซึ่งหากเทคโนโลยีนี้ถูกนำมาใช้เพื่อสู้กับความแก่ หรือโรคที่มากับวัย ผลลัพธ์จะสืบทอดไปชั่วรุ่นชั่วหลานครับ แต่คำถามก็คือเรามีสิทธิ์อะไรในการตัดสินใจแทนคนที่ยังไม่ได้เกิด แม้ germline editing จะมีศักยภาพในการกำจัดโรคทางพันธุกรรมให้หมดไปนะครับ แต่ก็เสี่ยงสร้างผลข้างเคียงที่อาจเพิ่งมาปรากฏชัดหลังผ่านไปหลายสิบปี และไม่มีทางย้อนคืนได้แล้ว นอกจากนี้มันยังเป็นการเปิดประตูไปสู่การกำหนดชะตาทางพันธุกรรม ที่ไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพครับ แต่มันลามไปถึงเรื่องสติปัญญาหรือความสามารถทางร่างกาย ซึ่งหากใครบางคนหรือว่าคนบางกลุ่มมีสิทธิ์เลือกยีนที่ดีกว่าได้เมื่อไหร่ มนุษยชาติจะแบ่งออกเป็น2สายพันธุ์ทันทีครับ คือโฮโมเซเปียนธรรมดาทั่วไป และโฮโมดิอุสที่ผ่านการอัปเกรดแล้ว โลกวันนี้เราเข้าสู่บทใหม่ของประวัติศาสตร์มนุษยชาติครับ ที่ไม่มีใครตอบได้ตายตัวครับว่า สุดท้ายแล้วการเล่นบทพระเจ้าของมนุษย์ จะนำไปสู่อนาคตแบบไหน หรือความหมายของมนุษย์ จะถูกนิยามใหม่ขึ้นว่าอย่างไร ทุกอย่างยังคงเป็นปริศนาที่ต้องรอวันเวลาเท่านั้นเป็นตัวคลี่คลาย ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ตามรายการ Key Message แลกเปลี่ยนความเห็นรวมถึงข้อมูลดีๆกับเราอย่างต่อเนื่องนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดฟีเจอร์ Super Thanks เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ
The Standard Economic Forum 2025 Thailand's Next Frontier พรมแดนใหม่เศรษฐกิจไทย 5-7 พฤศจิกายนนี้ งานเดียวที่รวมคำตอบทุกโจทย์ใหญ่ของประเทศภายใน 3 วัน พบกับ speaker ระดับโลกตัวจริงที่หาตัวจับยาก ค้นพบวิธีคิดใหม่เชื่อมภาพใหญ่ของโลกกับโอกาสของไทย บัตร Early Bird ราคาพิเศษเพียง 1,990 บาท บัตรใบเดียวเข้าได้ครบทุกโซนตลอด 3 วันเต็ม ซื้อและดูโปรโมชั่นพิเศษได้แล้วที่ Zip Event